สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูใบตองอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ และในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการล้างแก้วกันค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับการล้างจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นในวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการล้างแก้วกันค่ะ แก้วเป็นหนึ่งสิ่งที่เราใช้ดื่มน้ำทุกวัน ถ้าเราล้างไม่สะอาด ก็จะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ภายในแก้วใช่ไหมคะ แล้วเมื่อเราเทน้ำใส่ลงไปในแก้ว และดื่มน้ำจากแก้วใบนั้น ก็จะทำให้เราไม่สบายได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งสกปรกหรือเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการล้างแก้วนะคะจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างแก้วกันค่ะ อย่างแรกนะคะ แผ่นขัดหรือเราเรียกว่าสกอตไบรท์นั่นเองค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ฟองน้ำ อย่างที่สามนะคะ ผ้าสะอาดค่ะ อย่างที่สี่นะคะ น้ำยาล้างจาน อย่างที่ห้า ถ้วยใส่น้ำยาล้างจาน และอย่างสุดท้ายนะคะ กะละมังใบใหญ่ค่ะ เด็กๆคุ้นๆไหมคะ ว่าอุปกรณ์นี้จะคล้ายๆกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการล้างจานเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างแก้วกันค่ะ วิธีแรกนะคะ หลังการใช้งานควรปิดฝาน้ำยาล้างจานให้สนิท เพื่อป้องกันไม่ให้หกเลอะเทอะค่ะ วิธีที่สองนะคะ ล้างทำความสะอาดแผ่นขัด ฟองน้ำ ถ้วยใส่น้ำยาล้างจาน และกะละมัง แล้วคว่ำให้แห้งค่ะ วิธีที่สามนะคะ ผ้าสะอาดที่เราไว้ใช้สำหรับเช็ดแก้วหรือเช็ดจาน เราควรซักให้สะอาดแล้วผึ่งให้แห้ง จึงจะนำกลับมาใช้งานใหม่อีกครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราซักไม่สะอาดนะคะ ก็อาจจะมีสิ่งสกปรกติดอยู่ภายในผ้าได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูขั้นตอนการล้างแก้วน้ำกันค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นตอนที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วยหรือกะละมังค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่สามค่ะ ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่ห้าค่ะ คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่หกนั่นเองค่ะ เก็บแก้วที่แห้งไว้ในตู้หรือตะกร้าโป่ง แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้ค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสื่อวิดีโอขั้นตอนการล้างแก้วกันอีกหนึ่งครั้งค่ะนักเรียน
พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.สอง การงานอาชีพ
การล้างแก้วน้ำ แก้วน้ำควรแยกล้างต่างหากจากจานชาม เพื่อให้แก้วสะอาดใส ไม่มีกลิ่นคาว และไม่มีคราบอาหารติด วิธีการล้างแก้วน้ำมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่หนึ่ง ล้างแก้วด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง ขั้นที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างจาน หรือกะละมังนะครับ ขั้นตอนที่สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้ว ขั้นตอนที่สี่ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้ง จนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ห้า คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือตะแกรง หรือนำไปผึ่งแดดจนแห้ง ขั้นตอนที่หก เก็บแก้วที่แห้งแล้วเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางไว้ที่คว่ำแก้ว แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละออง มด และแมลงต่างๆไต่ตอมนะครับ
เมื่อนักเรียนดูสื่อวิดีโอเกี่ยวกับการล้างแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูใบตองจะมาทบทวนขั้นตอนการล้างแก้วน้ำให้อีกครั้งอย่างรวดเร็วเลยนะคะ วิธีแรก ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดหนึ่งครั้ง วิธีที่สอง ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วยอ่างล้างจานหรือกะละมังค่ะ วิธีที่สาม ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้วและขอบแก้วค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ล้างแก้วในน้ำสะอาด สองถึงสาม ครั้งจนหมดฟองและไม่ลื่นค่ะ วิธีที่ห้า คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งค่ะ และวิธีสุดท้ายนะคะ เก็บแก้วที่แห้งไว้ในตู้หรือตะกร้าโปร่ง ใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้เพื่อป้องกันมด แมลงหรือฝุ่นละอองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธีกันค่ะ ประโยชน์ข้อแรกนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารจะสะอาดปราศจากเชื้อโรค ทำให้ปลอดภัยเมื่อนำมาใช้งานค่ะ ข้อสอง ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างทำความสะอาดค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหารจะใช้งานได้นาน ไม่ชำรุด ไม่แตกหักเสียหายค่ะ และในวันนี้นะคะ เราได้เรียนวิชาการงาน เรื่องการล้างแก้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ ไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างแก้วที่บ้านให้ถูกวิธีด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ในวิชาการงาน เราได้เรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ